มาทานบุฟเฟ่กุ้งแม่น้ำเผาพร้อมเมนูอื่นๆบนเรือสุดหรู
พร้อมชมวิวสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันแบบชิลๆ
และตอนนี้ครับเราอยู่บนเรือนะครับที่ชื่อว่า
Alangka Cruise ค่ะ เป็นเรือหรูสไตล์โมเดิร์นนะคะมีทั้งหมด
ครับผม
3 ชั้นค่ะ 2 ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นห้องแอร์นะคะและชั้นบนดาดฟ้าเนี่ยจะเป็นชมวิว
ครับ ครับ
360 องศาเลยค่ะ
ใช่ฮะใครที่ชอบความส่วนตัวแล้วก็โรแมนติกแนะนำด่านฟ้าเลยเนาะเพราะว่าสามารถมองวิวได้ทั่ว
ค่ะ ใช่
รอบตัวเลย
ใช่ แล้วเป็นชั้นที่ฮอตมากนะคะ
นะครับ
เพราะว่าชั้นนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยการจองจะเต็มเร็วกว่าชั้นอื่นเลยนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ แล้วก็ดนตรีนะไม่ต้องห่วงมีทุกชั้น
มีทุกชั้นเลยใช่
ถูกต้องฮะสำหรับอาหารนะเขาบอกว่าที่นี่นะมีมากกว่า30เมนูเลย
ค่ะ ใช่เด็ดๆก็คือ
และ กุ้งแม่น้ำเผาอันนี้ต้องห้ามพลาด
ใช่แล้วมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ด้วยนะคะ
นะครับ นอกจากนี้ก็มีพวกแซลมอนซาซิมินะครับพวกอาหารไทยก็มีนะของหวานก็มีเหมือนกันใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มาที่นี่นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ Alangka Cruise ค่ะ
วู้
เต็มอิ่มกับบุฟเฟ่ซีฟู้ดสุดฟินและวิวแม่น้ำสุดปังบนเรือ Alangka Cruise ได้ในราคาเพียงท่านละ 790 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาพิเศษแบบนี้มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ